ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
เมื่อเวลาประมาณ สามนาฬิกาห้าสิบนาทีของวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านไม้สองชั้น เลขที่ แปดสิบเก้าทับสอง หมู่ที่ แปด บ้านดอนดู ตำบลบางม่วง อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ เป็นเหตุให้เด็กชายวัยสี่ขวบ ซึ่งพักอาศัยอยู่ชั้นล่างเพียงลำพัง เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ซึ่งขณะเกิดเหตุมีผู้อยู่ในบ้านรวมเจ็ดคน ทุกคนกำลังพักผ่อนอยู่บนชั้นสอง เมื่อได้ยินเสียงร้องด้วยความตกใจจึงรีบลงมาดู แต่พบว่าเพลิงกำลังลุกไหม้รุนแรง บริเวณห้องชั้นล่าง และลุกลามอย่างรวดเร็ว ทำให้ไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือเด็กชายได้ทัน คนในบ้านเพื่อนบ้านและเจ้าหน้าที่ดับเพลิง จากอบต.บึงเสนาทและอบต.บางม่วง ได้เร่งเข้าควบคุมเพลิง และพยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แต่เนื่องจากความรุนแรงของไฟ ทำให้ไม่สามารถเข้าถึงตัวเด็กได้ เพลิงได้เผาวอดบ้านและทรัพย์สินเสียหายทั้งหมด ขณะที่วันเดียวกันนางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจ และมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค ให้แก่นางนพมาศแก้วล้วนทอง อายุ หกสิบ ปี ซึ่งเป็นยายและเจ้าของบ้านผู้ประสบภัย โดยผู้ว่าราชการจังหวัดได้กล่าวแสดงความห่วงใย และเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมกล่าวขอบคุณหน่วยงานที่เข้าให้การช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบ ทางด้านความเป็นอยู่และสภาพจิตใจ ขณะที่นายธินกรมั่นทรัพย์กำนันตำบลบางม่วง เปิดเผยว่าทุกฝ่ายได้ร่วมกันช่วยเหลืออย่างเต็มกำลัง ตั้งแต่ได้รับแจ้งเหตุ และจะประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อมอบความช่วยเหลือตามขั้นตอนต่อไป ขณะที่เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุเพื่อสรุปหาสาเหตุของเพลิงไหม้ที่ชัดเจนอีกครั้ง